ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้ Naihoi สัญจรกลับมาอีกครั้งครับบ้านโนนตำบลคนคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ หลังจากคลิป Naihoi สัญจรออกไป คลิป 2-3 คลิปที่แล้วนะครับผม งัวแม่ทั้งคอกเพิ่นได้ขายไปแล้วครับ เพิ่นก็เลย ได้ นำงัวเข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ เป็นแม่นี่ครับผมเพิ่นก็เลยให้ Naihoi สัญจรมาถ่ายทำ เพื่อเป็นสื่อกลางให้พี่น้องได้รับชม รับฟังกันนะครับผม เพื่อที่จะได้ซื้อขายกันต่อไปครับ กลับมาคอกน้องมิวคือเก่าครับผม นี่ครับเจ้าของงัว <laughs> อยากอายกล้องเด้อครับ เด้อเอาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งงัวเด้อครับ เด้อ ครับพี่น้อง เป็นงัวแม่ตัวนี้ครับผม สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับ ไอ้ น้อง
ท้อง CY 4เดือนค่ะ
อ๋อเพิ่นผสมแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ผสมแล้ว
ตั้งท้องเรียบร้อยแม่นบ่ครับนี่
ค่ะตรวจท้องแล้วค่ะ
4 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อย
ค่ะ
ผสมเจ้ามดเอกเนาะครับเนาะ CY096 ได้
ค่ะ CY
4 เดือน อันนี้จกท้องหรือว่าอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
อ๋อตรวจท้องเรียบร้อยเนาะประกันท้องให้แม่นบ่ครับนี่
ตรวจท้องเรียบร้อย ประกันท้องค่ะ
อ๋ออ่ะโอเค เป็นงัวแม่สาวเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่สาว
อ๋อท้องแรกครับผม ท้อง เจ้ามดเอกครับ CY096 ครับ ใบหลอดครบครับผม เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งรายละเอียดของงัวครับ งัวเพิ่นบ่ได้เอาออกคอกนะครับ เด้อมื้อคืนฝนตก นี่เบิ่งท้ายเพิ่นครับท้ายใหญ่ๆครับอู้ งัวถือว่าเนื้อหนังดีครับงัวแม่นี่ เบิ่งหน้าเพิ่น ท้ายนี่วัดได้เท่าใดครับ
152ค่ะ
อ๋อท้าย152เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งแผ่นหลังเพิ่นวัดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
วันเรียบร้อยค่ะ
อ๋อวัดเรียบร้อย ท้าย152มื้อนี้เปิดค่าคอกไว้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นโทรมาผมก็เลย ขับรถเข้ามาหาเพิ่นอยู่คอกเดี๋ยวเบิ่งด้านข้างอีกมุมหนึ่งนะครับเด้อ เนี่ยครับผมเบิ่งมุมนี้ครับของงัว งัวก็คือแดง แม่แดงครับผมเบิ่งความใหญ่ความยาวเพิ่นโอ้ยาวแฮงครับพี่น้อง นี่เบิ่งแข้งขาเพิ่น ถือว่าหนังหนาแฮงครับพี่น้องเบิ่งแผงคอเพิ่น หนังหนาขาใหญ่ครับ เอา เบิ่งครับผมช่วงขาเบิ่งกกหางเพิ่นเด้อครับพี่น้อง เครื่องมาเต็มครับเครื่องดำครับขอบหูกระดำเบิ่งกกหางเพิ่น เบิ่งเครื่อง ท้าย152ครับ ไผแนมหางัว แม่สาวท้องแรกครับ ท้าย150บวกบวกบวกครับสนใจ เขามาเบิ่งได้ครับบ้านโนนตำบลโพนคาอำเภอ เมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ เบิ่งนี่ครับงัวโอ้หน้าตาถือว่าดีครับ ห่วยตื่นในจักหน่อยเด้อพี่น้อง เนี่ยครับ เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นครับ โอ้ยาวดีครับพี่น้อง หูก็งาม ผมว่าไอ้จุดเด่นเพิ่นครับหน้าตาเพิ่นนี่ถือว่างามครับเบิ่งพี่น้อง หน้าขอบหูก็ดำ นี่ครับผม กับความสูง152เบิ่งมุมไกลๆเบิ่งพี่น้อง งัวตัวนี้ ทางเลือกหนึ่งครับไผกำลังแนมหางัวท้องครับผม สำหรับคอกบ้านโนนตำบลโพนคาครับคอกน้องหมิวครับเดี๋ยวเบิ่งนี่ครับเจ้าของคอกเพิ่น บ่สัตว์บ่สัตว์เขินกล้องครับบ่อยากออกกล้องเพิ่นว่าแต่อยากขายงัว โอเคเบิ่งหาง ลามครับตกปืนเลยครับ เล็บเล็บมีปัญหาหยังบ่ครับงัวตัวนี้มีตำหนิบ่
บ่มีค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
บ่มีเลยเนาะ โอเค เบิ่งหน้าตา ถือว่าหนังหนาครับงัวตัวนี้
หนังหนาแห้งค่ะ
อ๋อ นมสีเต้าปกติมีติ่งมีหยังบ่ครับ
สีเต้า บ่มีติ่งค่ะ
บ่มีติ่งเนาะโอเค
ค่ะ
เชื่องบ่ครับนี่
ก็เชื่องอยู่ค่ะ
อ๋อเชื่องเนาะโอเคเบิ่งแผงคอเพิ่นพี่น้อง งัวตัวนี้ เป็นทางเลือกของผู้ใดแนมหางัวท้องครับสาวท้องแรกสเปคผู้ใดนี่ สนใจก็นี่ครับผมตามคลิปเลยครับรายละเอียด ให้เบิ่งรอบๆเด้อของงัว มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาออกคอกเด้อพี่น้องฝนตกเพิ่นว่าเมื่อคืนฝนตกแรง ก็เลยบ่ได้เอาออกคอกนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่น เขาก็บ่ถือว่ายาวครับผม เล็บเล็บดีหมดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดวัคซีนแล้วบ่ครับ
เฮ็ดแล้วค่ะ
อ๋อวัคซีนลัมปีเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเฮ็ดแล้ว
โอเคเนี่ยครับเบิ่งนอกเพิ่นโอ้งัวถือว่าเพิ่นเลี้ยงได้ดีครับพี่น้องอ้วน เบิ่งบือ บือก็งามเบิ่งแข้งขาใหญ่ หรือว่าไผว่า Naihoi สัญจรบรรยายเกินกับเขามาเบิ่งนะครับ ตัวจริงในที่บ้านโน่น ตำบลพุนคาครับอำเภอเมืองศรีสะเกษครับผม นี่แหละครับคอกน้องมิวครับเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่ง กลับมาเลี้ยงงัวครับเฮ็ดงานกลับมาได้วะแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพอ๋อก็เลยกลับมา เลี้ยงงัวอยู่บ้าน
ค่ะ
เลี้ยงกับคุณพ่อบ่
แม่นค่ะหลักๆก็พ่อเลี้ยงล่ะ
อ๋อพ่อเลี้ยงก็เพิ่นเป็นเงินทุนเพิ่นว่าเอา เกษตรกรยุคใหม่เนาะครับพี่น้อง เบิ่ง ลำตัวดีครับ หลังตรงครับผมเป็นแผ่นเลย อ้าว ผมก็บ่ค่อยกล้าเข้าใกล้งัวเพิ่นเด้อครับเด้อผมก็ย้านมันต่ำ เนี่ยเบิ่ง เนี่ยหน้าตาเพิ่นเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
บอก
เบิ่ง เปิดราคาเท่าใดก่อนครับนี่
87ค่ะ
87เนาะ
ค่ะ
87หน้าคอก
87หน้าคอก
ต่อรองได้คือเก่าแม่นบ่ครับนี่
ต่อรองได้ค่ะ
อ้าวซื้อขายก็มีการต่อรองไผมักก็ มาต่อรองกับเพิ่นได้ครับ ราคาได้กัน ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ ราคาฮ้องไว้คือว่าล่ะครับ ต่อไว้ก็ลดคือเก่าแม่นบ่ครับนี่
ลดค่ะลดได้
ลด เขาถึกใจลดหลายเพิ่นว่าเอาอันนี้ Naihoi สัญจรว่าเองเด้อครับเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าแต่ว่าก็ลดได้คือเก่าล่ะครับ เป็นงัว เนื้อหนังดีครับผมว่า หนังหนา ตำหนิก็บ่มีสีก็ ถือว่าเข้มครับผมบ่มีด่างบ่มีแต้มพอเม็ดครับ เบิ่งความยาวความหยังของเพิ่น
แถวคุ้มโลนค่ะ
แขวเพิ่งหล่นอ๋อ แขวเพิ่งหล่น งัวสองจักปีครับ2 ปีกว่าเด้อเนาะ
2 ปีเศษๆนี่ล่ะ
โอเค เดี๋ยวเบิ่งเด้อ คอกะทุลักทุเลเนี่ยคอกเพิ่นบ่ ขี้หลายครับงัวมันกินแซ่บ ทุลักทุเลแหน่ถ่ายมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่ง ผู้ใดสนใจนะครับผม เดี๋ยว Naihoi สัญจรสิให้เบอร์โทรเพิ่นไว้เบอร์หยังก่อนครับน้อง
097
097
334
334
8342ค่ะ
8342ครับอันนี้เบอร์น้องหมิวเด้อครับเด้อเจ้าของงัวเพิ่นอยู่บ้านโนน ตำบลพูนคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับแม่นี่รายละเอียดก็คือ เป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้อง สาวท้องแรกท้ายสูงวัดเรียบร้อยแล้วครับประมาณ152เซนติเมตรครับผม ผสมเจ้ามดเอ็กครับพี่น้อง CY096 มีใบมีหลอดครับท้อง4 เดือนประกันท้องครับผมประกันตำหนิทุกอย่าง เปิดหน้าคอกเพิ่นเจ้าของคอกเพิ่นเปิดไว้ที่87ครับ ต่อรองได้ครับ ราคาหน้าคอกครับ ผู้ใดกำลังมองหางัวแม่สาวท้องแรกท้องพอดังครับ CY096 กะเขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ ที่บ้านโนนตำบลโพนข่า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ โทรเข้ามาก่อนเด้อเพิ่นว่า เพื่อบ่อยู่คอก อ้าวสำหรับมื้อนี้ Naihoi สัญจร ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ